โดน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 ไปสิบห้าโดนไปสิบห้า
โอ้ยมันหนีไปแล้วอ่ะ
ไปไปขับรถตามล่ามเลยเออ
ไปไปไป
อุ้ยข้างหลังเราก็มี
ว้าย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  โอ้ยคนขับรถเนาะ
มันจะขับไปไหนของมันวะน่ะ
แข่ง มันขับดูมันขับ
ชนมันได้ปะ มันโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญอ่ะ
เสียเวลาเสียเอ้ยเด็กเบ๊ก โดนโดนแล้ว ช่วยดีกว่า โอ้ถ้าช่วย
โอ๊ย
ต่อแล้ว
โอ๊ย เฮ้ยน่ารำคาญมากเลยอ่ะ ฆ่ามันได้ปะ